อยู่กับผมนะครับ เคนนะครับ ในช่องเคน Kinken444 CH นะครับ ตอนนี้อัดได้แค่ 5 นาทีเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ อ๋อ เมื่อกี้พูดผิด เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่น Five Nights at Nightmare นะครับ เกมนี้ FNAN นะครับ กดเข้าไปเลย เกมนี้ก็จะคล้ายๆ Five Nights Freddy นะครับ New Game กับ Control ผมก็ไม่รู้นะครับ เป็นยังไง แต่ผมจะกด New Game ก่อน อ๋อ ก็น่าจะเป็นหุ่นแบบพวก Five Nights อย่างนี้นะฮะ ตอนนี้แบตลดฮวบฮาบเลยครับ ตอนนี้ ผมยังครบอยู่นะครับ เกมมันผมมืดไปหน่อยผมขอโทษนะฮะ ผมเร่งแสงให้ละ ทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ผมเห็นนะครับ ผมต้องขอโทษสักหน่อยนะฮะ คือมันจะไม่ขยับ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ หน้าแดงๆ ผมขอร้องให้มันไม่ขยับ ไม่มีขยับสักตัว สักหุ่นเดียวเลย ขยับบ้างดิ AM แบตลดฮวบฮาบเลย นั่นไง ทุกคนครับ นูบออกมาแล้ว โอเคก็จบไปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ผมอัดได้น้อย เดี๋ยวผมจะไปแก้นะครับ บ๊ายบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ